วันนี้จะพาไปทำวุ้นกันค่ะ หน้าร้อนแบบนี้ขาดวุ้นไม่ได้ค่ะ จะเป็นวุ้นใบเตยที่มีลำไยด้วย แล้วก็มีวุ้นไข่ด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะเอากะทิของเราใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะใส่กะทิด้วยนะคะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วเราก็จะคนเขาให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะปล่อยเขาไว้ประมาณ 5 นาทีนะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พักเขาไว้ 5 นาทีเสร็จแล้วเปิดแก๊สกันเลยค่ะ เราจะเปิดแก๊สต้มไปจนกว่าเขาจะเดือดได้ประมาณนี้นะคะ แสดงว่าโอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตักเขาใส่ในถ้วยของเราเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นแม่พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ ใส่แค่นิดเดียวก็พอค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราไปทำวุ้นใบเตยกันค่ะ ใส่ใบเตยที่เราปั่นไว้นะคะ น้ำใบเตยใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะ เหมือนเดิมค่ะ คนให้เข้ากันแล้วเราจะพักเขาไว้ 5-10 นาทีนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะคนเขาค่ะ เราจะปล่อยเขาไว้ค่ะ 5-10 นาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ ระหว่างที่เราพักเขาไว้นะ เดี๋ยวเราจะไปเอาลำไยใส่ในถ้วยพิมพ์กันเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย อันนี้คือกะทิของเราเซตตัวแล้วนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่ไปให้เต็มแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราไปต้มวุ้นใบเตยกันค่ะ เราก็จะต้มไปจนกว่าจะไม่มีเม็ดวุ้นนะคะ ต้มไปเลยค่ะ รสชาติชิมเอานะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราทำไม่หวานนะ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะต้มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราต้มเข้าไปเรื่อยๆนะทุกคนใบเตยสดเขาจะมีฟองสีแบบว่าเขียวๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะตักเขาขึ้นมาก่อนนะคะ ตักออกไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ต่อออกไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราตักออกไปให้หมดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปหยอดเลยค่ะ เพราะว่าวุ้นใบเตยของเราเขาโอเคแล้วค่ะ เอาไปหยอดแบบนี้เลย หยอดเฉพาะที่มีลูกลำไยนะคะ หยอดลงไปแบบนี้ค่ะ หยอดลงไปให้เต็มแบบนี้เลย ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งนะคะ เราจะเอาไปทำเป็นวุ้นไข่กันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำใบเตยที่เราเหลือนะคะ เป็นวุ้นใบเตยที่เหลือนะ เราไปตั้งไฟเหมือนเดิมค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เป็นไข่ที่เราตีแล้วนะคะ ใส่ลงไปในขณะที่น้ำวุ้นของเรายังร้อนอยู่นะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว ไข่สุกแล้ว เอาเข้ามาตักใส่พิมพ์เลยค่ะ แบบนี้เลย ค่อยๆตักลงไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ วุ้นของเราก็จะมี2แบบนะวันนี้นะ จะเป็นวุ้นใบเตยกะทิที่มีลำไยด้วย แล้วก็เป็นวุ้นใบเตยกะทิที่แบบว่ามีไข่ด้วยค่ะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะเอาไปกินนะ เราก็จะมาใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ แช่เขาเย็นๆก่อน ถ้าเกิดวุ้นเย็นคืออร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราแช่เขาเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเขาดูนะคะว่าหน้าตาวุ้นของเราเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เอาออกมาแบบนี้เลยค่ะ คือเย็นชื่นใจมากๆเลยทุกคนค่ะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นวุ้นกะทิใบเตยไข่นะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน หน้าตาของเขานะคะ เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงค่ะ แกะขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลำไยนะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เป็นไงคะ น่าทานสุดๆเลย สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ